เอาทำทีวีลงน้ำอ่ะ เอ้าทำบุญที่ไหนอะ ที่วัดใหญ่ตอนไปทำบุญกับแม่
เฮ้ย
อะไร
น่ารักโคตรเลยเฮ้ย
เฮ้ยขอดูก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ฝนก็สอบได้ที่หนึ่งนะตัวเอง ก็กะจะให้ฝนไปสอบพยาบาลที่กรุงเทพนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ ก็ตั้งใจอ่านหนังสืออยู่ ตอนนี้ก็อ่านหนังสือหนักเลยแหละ แป๊บนึงตัวเองนะแป๊บนึงแป๊บนึง ฝนกลับแล้วเหรอลูก
ค่ะ
ค่ะแม่ทำกับข้าวกับปลาไว้ในครัวนะคะทานได้เลยนะคะลูก ต่อต่อต่อตัวเอง ใช่ใช่ ก็อย่างนี้แหละตัวเอง มีลูกดีอ่ะแม่ก็ภูมิใจเป็นธรรมดา จ้าจ้าจ้าแค่นี้นะตัวเองนะเดี๋ยวไปดูแลฝนก่อนจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ฝันของฉันมีความหมายอันยิ่ง ใหญ่ จะเดินไป ตามทางที่ฝัน สู่เส้นทางแห่งแสงสีเป็น รางวัลณที่นั้น คือจุดหมายสู่ปลายฝัน
ฝนแม่เข้าไปได้ไหมลูก
แป๊บนึงค่ะแม่
ทำอะไรอยู่ลูก
อ่านหนังสืออยู่ค่ะแม่
แม่เอานมมาให้ ฝนอ่านหนังสืออะไรเหรอลูก
อ่านหนังสือที่จะเตรียมสอบวันพรุ่งนี้ค่ะแม่
ดีมากเลยฝน แม่หวังไว้อยากเห็นฝนใส่ชุดพยาบาล ใส่ชุดสีขาวหมวกสีขาววันไหนถ้าฝนทำตามนั้นแม่ก็คงจะมีความสุขมากที่สุดเลยนะลูกนะ แม่ไม่กวนละแม่ไปก่อนนะคะตั้งใจนะลูก
ค่ะ
ฝน
ค่ะแม่
แม่มีอะไรจะให้ลูก นี่เป็นผ้าอ้อมของหนูตอนเด็กๆแม่ทำเป็นผ้าเช็ดหน้าเก็บติดตัวไว้เสมอแม่ให้ลูกเป็นกำลังใจนะคะ ตั้งใจนะลูกนะ ยายฝนนะยายฝนไม่เคยจะเรียบร้อยเลยนะลูกเนี่ย
แม่
ฝนนี่มันอะไร แม่บอกหนูแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องเหล่านี้ แม่ต้องการหนูเป็นพยาบาลหนูเข้าใจแม่ไหม
แม่ฝนขอโทษ ฝนชอบร้องเพลงฝนอยากเป็นนักร้อง
แต่แม่ไม่ชอบ
แม่ ฝนขอโทษ ฝนขอโอกาสพิสูจน์ตัวเองสักครั้งได้ไหมแม่
อย่าพิสูจน์มากใช่ไหมอย่าเป็นนักบ้างใช่ไหมแกออกจากบ้านฉันไป
แม่ เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี
ฮัลโหล เออเออจะรีบไป
เหนื่อยไหมลูก กินข้าวแล้วหรือยัง กลับบ้านเรานะลูกนะ แม่ขอโทษ หนูคิดถึงแม่ แม่รักหนู หนูก็รักแม่